สาเหตุของการเกิดไฟป่าส่วนใหญ่เลยเกิดจากการกระทำของมนุษย์เรานี่แหละ มีบางพื้นที่ที่เราต้องเฝ้าระวัง เช่นจังหวัดทางภาคเหนือ ยังมีสถานการณ์ไฟป่าที่รุนแรงอยู่
ไฟไหม้ป่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกปีในช่วงฤดูแล้ง ทำให้เกิดปัญหาหมอกควันและค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ระบบนิเวศถูกทำลาย ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญ บูรณาการร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในทุกมิติ
เราเข้าใจว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยตามวิถีชีวิตประเพณีดั้งเดิมของเราจะต้องมีการเผาจะต้องมีการทำอย่างนั้นนี้แต่ว่า เมื่อก่อนกับสมัยนี้เนี่ยปริมาณประชากรของคนที่อยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ยมันต่างกัน การเผาหรือวิถีชีวิตตามเดิมนั้นมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าโลกใบนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมายเหลือเกิน
นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานประสานความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน โดยตั้งเป้าในปี 2565 จุดความร้อนต้องลดลงกว่าปีที่ผ่านมา 20%
ปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่านะครับเป็นปัญหาที่ทางรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกระทรวงทรัพย์เองเราให้ความสำคัญทุกองค์กรทุกองคาพยพเนี่ยจะต้องมาทำงานด้วยกันไม่ว่าฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายความมั่นคงนั้นเนี่ยเข้าไปทำความเข้าใจนะครับแล้วก็สร้างทัศนคติที่ดีกับชาวบ้านในการที่จะป้องกันต้องเรียกว่าป้องกันไม่ให้การเผาไหม้นั้นเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ย้ำถึงจุดยืนของพวกเราทุกคนชาวกระทรวงทรัพย์ในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหานะครับแล้วก็มาแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนดูแลทรัพยากรของเราให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจด้านการอนุรักษ์ คุ้มครอง ป้องกันพื้นที่ป่าอนุรักษ์ในประเทศไทย จึงได้มีการเตรียมความพร้อมในการป้องกันไฟป่ามาอย่างต่อเนื่อง
เราได้เตรียมความพร้อมทั้งกำลังพลอุปกรณ์ ยานพาหนะ เพื่อสนับสนุนหน่วยงานภาคสนาม ในส่วนของเจ้าหน้าที่เราได้จัดอบรมให้ความรู้ฝึกฝนยุทธวิธีต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานและให้มีความพร้อมตลอดเวลาครับ และเรื่องนี้นะครับผมก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่โดยเฉพาะหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปอาชา ที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันปฏิบัติงาน เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน
ปัญหาไฟป่าและหมอกควันนับเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก การถอดบทเรียนหรือการนำบทเรียนจากอดีตมาทบทวน เพื่อนำมาเป็นแนวทางและกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปีพุทธศักราช 2565
ทุกจังหวัดเขาจะมีวอลลุ่มอยู่แล้วนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าคณะทำงาน แล้วก็จะมีวอลลุ่มระดับอำเภอด้วยและระดับตำบลซึ่งหน่วยงานของกรมอุทยานจะเข้าไปอยู่ในวอลลุ่มเหล่านั้นเพื่อทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการป้องกันไฟป่าเรายังมีการตั้งกองอำนวยการส่วนหน้าที่อยู่ในเกาะติดพื้นที่อีก6กองอำนวยการทั่วภาคเหนือเพื่อสนธิกำลังทุกภาคส่วนของกรมอุทยานเข้าช่วยเหลือทุกจังหวัดในภาคเหนือ
รับแจ้งมีไฟทางด้านทิศใต้หอดูดาวนะคะ ให้นำกำลังออกว4เวลานี้ด้วยค่ะ
เรามีกำลังพลที่เตรียมไว้แล้วทั้งประเทศเรามีอยู่ 7,000 นายนะครับประจำอยู่ทางภาคเหนือถึง 3,700 นายหากเกิดไฟไหม้ป่าก็จะเคลื่อนกำลังเข้าดับโดยทันท่วงทีแล้วก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือจังหวัดพื้นที่ร่วมด้วยนะครับมีเครือข่ายอีกจำนวนมากอาสาสมัครที่ช่วยหลายหลายหลายเครือข่ายครับ ถ้าไฟไหม้ไปแล้วก็เสียหายไปแล้วไม่ได้คืนมาแล้วครับความเสียหายตรงนั้นเราเน้นงานป้องกันและงานประชาสัมพันธ์เป็นหลักหน่วยงานของกรมอุทยานทุกหน่วยงานได้เข้าพื้นที่ไปสร้างความรู้ให้ชาวบ้านอยู่ตลอดเวลารวมทั้งนำเครือข่ายที่เราสร้างไว้เนี่ยมาช่วยเราด้วยเครือข่ายปัจจุบันของกรมอุทยานนะครับมี 1,600 กว่าเครือข่ายซึ่งอยู่ในภาคเหนือเกือบ 1,000 เครือข่ายเราต้องอบรมให้เขาทราบก่อนว่ามีหน้าที่มีภารกิจอย่างไรบ้างแล้วเครือข่ายเหล่านี้แหละครับจะเป็นกำลังหลักในการประชาสัมพันธ์เฝ้าระวังไฟป่าให้เรารวมทั้งถึงเวลาที่ต้องดับไฟก็มาช่วยเราดับด้วยแต่ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเครือข่ายเขาเราสร้างไว้เพื่อป้องกันและประชาสัมพันธ์ไม่ใช่หน้าที่หลักดับไฟเป็นหลัก แต่วันนี้เครือข่ายเหล่านี้ช่วยเราได้มากในการป้องกันไฟป่าครับ
ผมเชื่อในกระบวนการการมีส่วนร่วมและการทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนเองที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ให้ทุเลาลงได้ ที่ผ่านมาเราเน้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่าจึงได้สร้างเครือข่ายภาคประชาชนในการดูแลรักษาป่าและป้องกันไฟป่าจะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ปีนี้มีจุดความร้อนน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากซึ่งก็เป็นผลมาจากความร่วมมือในการทำงานของทุกภาคส่วน
ไฟป่าไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด ล้วนก่อให้เกิดปัญหาและส่งผลกระทบในวงกว้าง สร้างความเดือดร้อน เกิดปัญหาหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ที่ส่งผลกระทบต่อทุกคน เราจึงต้องช่วยกันยับยั้งปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เราได้ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้มาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อจุดมุ่งหมายสำคัญ คือการรักษาอากาศบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชน ตลอดจนรักษาทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และความสมดุลของระบบนิเวศไม่ให้ถูกไฟป่าทำลาย